ตอนนี้วันที่ 12 ตุลาคม พ.ศ. 2566 เนาะ เดอไปหาโอเลอร์แม่แดดพทาเนาะ แม่แดดพทาเนี่ยโอเลอร์ตำบลแม่แดด อำเภอกัลยาณิวัฒนา เวกีแม่เนาะ เมื่อพิเชโม เมื่อพอซีโม เมื่อก็ผู้โมเนาะ สักแหอุเกไปถาบุโคเนาะ เดอไปก็น่าละว่าถาบุโคเลอร์แม่แดดพทาได้ที่เนาะ
ตามูโด เฮ ลาโอ ปา เฮ ลาโอ ปา เฮ ลา โอ ปา เก จา นามูโค ชา โควา วา ชา โควาวา ชา โควา วาเก จา ตามู โด เฮ ลา โอ ปา ลา โอ ปา เฮ ลา โอ ปา เก จา นามูโค เฮ โค เก เก เฮ โค เก เฮ
นี่มึงเอ้ย ธาบุโฆ่ว์ก็เจอเลยเนาะ บาดมุโฆ่ว์จูเลย ที่นั่งวันนอกมีละ